นี่จ้ะพี่น้อง มันร่วงพันหลายแม่ทิพย์ก็เก็บทั้งต้นนี่แหละจ้ะ เก็บแพร่ก่อน เก็บสาลี ที่จริงเขาเขาเริ่มแบบสุกแล้วเด้พี่น้องเขาหน่วยเขาเริ่มใสแล้วนะ หน่วยเขาเริ่มใสแล้ว ไปเก็บ อันนั้นแน่อันนี้แน่นะจ๊ะพี่น้อง เก็บไปไว้ให้กินเหมือนได้พี่น้องบ่ว่าตั้งแต่ไอ้ ใบ ใบก็กินเนี่ยเขาเก็บไปไว้จังซี่เนาะ ไม่ที่หักแบบหักเป็นเป็นเป็นกิ่งอย่างสิมันก็จะมีใบติดไปน้ำน้อยจ้ะเนาะ เขาก็เก็บเขาก็กินเหมือนได้จ้ะ เนี่ย เนี่ยไม่ที่หักสิเนาะก็มีใบติดพร้อมสิ เขาก็กินจ้ะพี่น้อง ข้างบน เก็บแอปเปิลแน่แล้วก็ ไอ้นั่นแน่จ้ะพี่น้องไอ้ นี่สิหน่วยเขาหน่วยบ่ใหญ่เด้พี่น้อง อ่าคล้ายๆแบบ เป็นแบบบ่พอน้ำนะก็เลยหน่วยบ่ใหญ่ พูนข้างบนพูนหน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง ข้างบน เลาะสวน มาเก็บเอาไอ้ ต้นนี้ ต้นนี้เป็นแดงๆคือสิสุกเลยนะ นี่ก็เป็นดกชนิดดก แต่ว่าอยู่หน่วยบ่ใหญ่ ไอ้เป็นไอ้ แอปเปิล แอปเปิลอีกพันหนึ่งจ้ะ แต่พันอย่างดอกเมทิพกับหูซื้อพัน เพราะว่า หน่วยเขาประมาณนี้น้อยๆเพราะว่า คือแม่ทิพย์ว่าแอปเปิลบ่บ่เคยได้รดน้ำเลยจ้ะ แอปเปิลบ่พอน้ำว่าซั่นเถาะ แอปเปิลธรรมชาติอยู่ในสวนก็จริงอยู่หั้นบ่เคยได้รดน้ำนะ เห็นบ่จ้ะ ดกมึงในพุ่นนะแต่ว่าก็หน่วยบ่ใหญ่ ดกอยู่ เก็บทั้งต้นนี่เลยจ้ะ ไปเขา เขามากินซุมื้อแล้วก็มึงเพิ่นแม่จ้ะพี่น้อง อ่ามึงเพิ่นเนี่ยเขากินแล้วก็เพิ่นน้ำสินะก็สิเก็บ อืม สิไปเก็บทางอื่นนำ เก็บไอ้นั่นแน่นี่แน่ไป ตืมกันไป มันเขาพันล่วงจ้ะปกติเขาจะล่วงนะจ๊ะพี่น้องแม่ทิพย์ถึงเก็บ แต่นี่เขาพันล่วงเก็บทั้งต้นเลย แอปเปิ้ล ไปให้กวาง ก็ยังว่าแอปเปิ้ลในสวนนี่ บ่ว่าในสวนนอกสวนนั่นกวางได้กินหลายกว่าคนก็ยังว่าเพราะว่า แต่เขาได้กินพี่น้องพวกแม่ทิพย์บ่เคยได้กินเด้ เพราะ มันมีหลายมันมีหลายแหละมันกับบ่พากันอยากไหมจ๊ะ นี่ยังบ่ทันเอาเข้า ปีนี้ยังบ่ทันเอาเข้าปากจักลูกเลยพี่น้อง เนี่ย ปีนี้ มึงเขา พุ่นนะ แม่ทิพย์ยังบ่ทันเอาเข้าปากอยู่ปีนี้ แอปเปิ้ลนี่จ้ะ มึงแน่พี่น้อง เป็นสาลี่ พุ่นอยู่ข้างบนพุ่นดกอยู่จ้ะ แล้วก็หน่วยใหญ่พร้อม ข้างล่างนี่หน่วยบ่ดกปานใด เก็บ เก็บไปให้กวาง ตะกี้น่ะ ซุปีน่ะมันร่วง เริ่มร่วงแล้วจั่งซี้นะ ก็เริ่มเก็บ ปีนี้ยังบ่ร่วงพี่น้อง แต่ว่ามันก็เพิ่ง เดือนต้นเดือนกันยาเนาะจ้ะเนาะ เขากำลังเริ่มสุกไหมจ้ะ แต่เขาบ่ทันได้ร่วง เนี่ยมึงเนี่ยพูดนะ พุ่นยื่นออกไปข้างนอกไหมจ้ะพี่น้อง นอกรั้ว แล้วก็ร่วงข้างนอกอะ สัตว์เขาก็มาเลาะกินหากิน แต่ว่าเขาเข้ามาข้างในบ่ได้เนาะ เข้าข้างในบ่ได้เพราะว่า มันมีรั้วรั้วมันมีรั้ว รั้วมันจะเป็นแบบว่าไอ้ รั้วอิเล็กทริกจ้ะ รั้วไฟฟ้า กัน กันสัตว์เข้ามา ในนี่นะ เพราะบ่กันบ่ได้เด้พี่น้อง เดี๋ยวเขามาหาไก่ เดี๋ยวพวกสัตว์แนวอื่นไหมจ้ะตัวละคูนน่ะตัวสำคัญ อยู่แถวนี้ แอปเปิลจิ๋ว อยู่สูงเก็บบ่ได้จ้ะ เริ่ม ต่ำๆแม่ทิพย์ก็เก็บหมดแล้วก็อยู่สูงบัดที่นี่เห็นบ่จ้ะ เริ่มเปลี่ยนสีต้องรอร่วงอย่างเดียว กะซั้นก็ต้องหาแนวมา มาก่อเอา ยื้อเก็บบ่ได้เพราะว่าเริ่มสูงเลยจ้ะ แอปเปิล แอปเปิลจิ๋ว ปกติแม่ทิพย์จะเอิ้นแอปเปิลกะล่อน สูงแล้ว มึงสิจ้ะ ต้นนี้บ่ทันได้สุกดอกจ้ะพี่น้องหน่วยเขายังเขียวอยู่เห็นบ่ เริ่มเปลี่ยนสีซื่อแต่ว่าหั้งบ่ทันได้สุก ต้นนี้จะสุกหล้าก็หมู่แต่ว่าหั้งเก็บก่อน เก็บนิดๆหน่อยๆ หลายๆต้นผสมกันหลายๆพันธุ์ผสมกันไปให้กวาง ให้เขาแบบว่า ซิมรสชาติแต่ละต้นนะ <laughs> หลายๆเติบอะไรจ้ะพี่น้อง เกือบเต็มถังเลยจ้ะ เก็บมือละถังนี่แหละจ้ะ กับพ่อ